สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง มากดไลค์กดแชร์ มากดติดตามในทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ลาวพัฒนาค่ะ คลิปนี้เจ๊ตาจะมาวางแนวทางลาวพัฒนาค่ะ จะมีสี่ สี่เซียนเด้อค่ะ คลิปนี้ก็จะมี อ.น้อยนำโชค ไทยมักหวย อ.สมใจ แล้วก็หลักสิบเดินดี สี่ สี่เซียนเนาะ ไผชอบของผู้ใดค่ะ ชอบของผู้ใด ตามของผู้ใดอยู่เนาะ หรือว่ากำลังเบิ่งซ่อมๆ พิจารณากะมา มาติดตามเบิ่ง พิจารณาเบิ่ง แล้วก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ ถ้าชอบของผู้ใดผู้หนึ่งเนาะ มีในใจ ประวัติของหลักสิบเดินดีค่ะ ห้าเจ็ดเก้าสี่ห้าค่ะ หลักสิบบนล่าง บนสี่ค่ะ ผัดไปออกล่างพี่น้อง หลักสิบ หลักสิบตัวเดียว ล่างบ่มาเนาะค่ะ ล่างสองบ่มา ประกบมาห้าตัวเดียว อ่า เป็นแนวใดพี่น้อง กราบขอโทษขออภัย แนวหลุดบ่ มาสองตัวอยู่เนาะพี่น้อง บ่หลุดดอกเนาะ หลักสิบเดินดีค่ะ บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง แล้วก็เลขประกบเนาะค่ะ เลขประกบมาห้า ประกบมาตัวเดียว หลักสิบก็มาตัวเดียว แต่ก็ผิดบนผิดล่างคือเก่าเนาะพี่น้อง ผิดช่องเนาะ อ้าว มาตามต่อค่ะ มาตามต่อ เก่าหลุดไปใหม่มาค่ะ ลาวพัฒนาหลักสิบเดินดี วันที่สิบเก้า มาลุ้นใหม่เนาะค่ะ หลักสิบเดินดี เด่นหลักสิบ บนหกค่ะ ล่างสาม บนเป็นบน ล่างเป็นล่างค่ะ เลขประกบแปด สี่ แล้วก็สอง ประกบสามตัวค่ะ เอาจัดไป ชอบตัวใดเนาะพี่น้อง สามสอง สามสี่ สามแปด ก็ได้ หกแปด หกสี่ หกสอง ว่าไปเนาะ เอาที่เฮาชอบเฮามัก จับใส่กัน ประกบใส่กัน ชอบคู่ใดตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงค่ะ ชอบแบบใดจัดแบบนั้นค่ะพี่น้อง บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง เด่นหลักสิบ แล้วก็เลขประกบเนาะ พิจารณาเอา แคปหน้าจอค่ะ เราไปต่อ ไปต่อค่ะ อ.น้อยนำโชค ลาวพัฒนาวันที่สิบเจ็ดของอน้อยนำโชคค่ะ อน้อยนำโชค ห้าเจ็ดเก้า สามตัวบน สี่ห้าค่ะ เข้าไปวิ่งรูดสี่ตัวเดียวเนาะ สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ สิบสี่หลุดไปค่ะพี่น้อง สองงวดเจ๊ตาให้เบิ่งสองงวด กราบขอบบุญขอบคุณอน้อยนำโชคค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สำหรับแนวทางเนาะ อน้อยนำโชคลาวพัฒนาค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มาแปดกับหนึ่งค่ะ แปดกับหนึ่ง สองตัวสี่หางค่ะ แปดสี่ แปดห้า หนึ่งสี่ หนึ่งสาม เบิ้ลแปดแปด หนึ่งหนึ่งค่ะ สามตัวสามหาง แปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งแปด แปดห้าแปด วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูด วิ่งรูดแปดกับหนึ่ง สองตัวสี่หางนี่เพิ่นให้สองตัวเนาะ วิ่งรูดแปดกับหนึ่งทอกันค่ะ วงกลม แต่สองหางนี่เน้น แปดห้ากับหนึ่งสามค่ะ สามตัวหนึ่งหาง แปดห้าแปด เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปกับอน้อยนำโชค แคปหน้าจอเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ รับชมรับฟังเป็นเพียงแนวทาง หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ ขออภัยหลายๆ ถ้าเลขเพิ่นบ่เดินบ่เข้าเนาะ เอฟ ซี ที่เพิ่นเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ ลุ้นกันกับไทยมักหวย มาเบิ่งประวัติของไทยมักหวยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งประวัติของไทยมักหวย ห้าเจ็ดเก้าบนสามตัวสี่ห้าล่างพี่น้องเบิ่ง นี่สี่กับห้า น่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ มาสองตัวค่ะ จับมือกันมาเลยสี่กับห้าไทยมักหวย จับมือกันมาแต่ไม่เข้าคู่กันเนาะ แต่บ่มาเป็นคู่กันพี่น้อง ยืนอยู่ไผอยู่มัน อ่า จับมือกันซื่อๆ หากบ่เป็นคู่กัน แปดค่ะ วันที่สิบสี่เข้าไปแปด อ้าว สองงวดค่ะ สองงวดก็มาแตะวิ่งรูดเนาะ ถือว่าบ่หลุดเนาะพี่น้อง สองงวดมาแตะวิ่งรูด ไทยมักหวย กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ค่ะ ที่สองตัวเพิ่นบ่เข้าบ่เดินเนาะ เฮามาไปลุ้นใหม่ไปต่อ เจ๊ตาเป็นกำลังแรงใจให้ไทยมักหวยเด้อค่ะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณสำหรับแนวทางให้เจ๊ตามาวางทางช่องค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไทยมักหวยลาวพัฒนาค่ะ วิ่งรูด วิ่งรูดหกกับสอง สองตัวสี่หางค่ะ หกหนึ่ง หกศูนย์ หกสี่ เอ้ย หกสี่พะนะ สองสี่ สองห้าค่ะ เบิ้ลหกหก สองสอง สามตัวค่ะ สามตัวสามหาง หกสองสี่ หกศูนย์หก สองห้าสองค่ะ วิ่งรูดเด่นเท่ากันค่ะ วิ่งรูดเด่นเท่ากัน เด่นหกกับสองวงกลมทั้งสองตัว สองตัวค่ะ เพิ่นเน้นให้หกศูนย์กับสองสี่ค่ะ สามตัวนี่หนึ่งหาง เน้นหกสองสี่หางเดียวค่ะ เน้นให้ เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับไทยมักหวยเนาะค่ะ ใครจะไปต่อกับไทยมักหวย แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ไทยมักหวย แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเพิ่น แคปหน้าจอแล้วไปต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อเป็นของใครเนาะค่ะ แคปหน้าจอไทยมักหวยแล้วมาไปต่อกันเนาะ ไปต่อเป็น อ.สมใจค่ะ อ.สมใจค่ะพี่น้อง วันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนาะ แนวทางของเพิ่นหลุดไป กราบขอโทษขออภัยแทน อ.สมใจหลายๆเด้อค่ะ วันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมา แนวทางของเพิ่นก็หลุดไปเนาะ หลุดไป เจ๊ตาบ่ได้เขียนอีก อีกแล้วพี่น้อง อีกแล้ว เดี๋ยวเขียนจะบึดกันเนาะ อ.สมใจค่ะ อ.สมใจหลุดไปพี่น้อง ขอโทษขออภัย ห้าเจ็ดเก้า สามตัวบนเนาะค่ะ สี่ห้าล่าง ของ อ.สมใจค่ะ ขอโทษขออภัย เอฟซี แทน อ.สมใจหลายๆเด้อค่ะ สิบสี่เข้าไปอยู่ตัวหนึ่ง วิ่งรูดเข้าไปสี่เนาะ มาไปต่อไปใหม่ค่ะ กับ อ.สมใจวันที่สิบเก้า ไปลุ้นต่อวันพุธสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ วันที่สิบเก้า ลาวพัฒนา วิ่งรูดค่ะ ของ อ.สมใจให้มาสามกับเจ็ด สองตัวสี่หางค่ะ สามห้า สามสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เบิ้ล สามสาม เจ็ดเจ็ดค่ะ สามตัวสามหาง เจ็ดสามห้า สามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดค่ะ วิ่งรูดเด่น เด่นสามตัวเดียวเด้อค่ะ รองเจ็ด สองตัวสองหาง เน้นสามห้ากับเจ็ดศูนย์ค่ะ สามตัวหางเดียวค่ะ เน้นให้หางเดียว เจ็ดสามห้า อ้าว ไผจะไปต่อกับ อ.สมใจค่ะ แคปหน้าจอไว้ กราบขอบคุณขอบคุณ อ.สมใจหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ เอฟซี มีผู้ใด อัน มีผู้ใดพิจารณาจับตามองเบิ่งแนวทางของ อ.สมใจบ่ค่ะ ถ้าชอบกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ เผื่อชอบก็แคปหน้าจอไว้พิจารณา ลาวพัฒนาวันที่ สิบเก้า เนาะค่ะ พิจารณา ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน ขอให้เดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ